ก็อยากฝากเป็นข้อคิดนะครับ ข้อคิดเตือนใจนะครับ เงินนะครับ เรื่องเกี่ยวกับเงิน เงินนี่มันมันมันไม่เข้าใครออกใครเนาะ อยู่เงินอยู่กับใครก็เป็นเงินของคนนั้นนะครับ แล้วก็มันมัน เงินชำระหนี้ได้ตามกฎหมายก็ มันไม่มีลักษณะที่ บ่งบอกว่าอันนี้เป็นของเรานะครับ เงินเนี่ยมันตัวที่บ่งบ่งบอกแยกก็คือเพียงแค่ว่าเป็นเป็นเลขธนบัตร แต่ว่าโดยเนื้อความเป็นจริงเนี่ยไม่มีใครหรอกไปจำ จำเลขธนบัตรว่าเงินตัวนี้เป็นเงินของเรานะครับ เพราะเงินมันเป็นทรัพย์สินที่สามารถที่จะเปลี่ยนมือถ่ายมือได้นะครับ เงินอยู่กับของเราก็คือเงินเรา เงินอยู่เราโอนให้คนอื่นก็เป็นของคนอื่นนะครับ การจะไปบอกว่าซื้อโน่นซื้อนี่ค่าโน่นค่านี่มันก็เป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งที่ผมพูดในที่นี้ก็หมายความว่าเป็นเรื่อง เกี่ยวกับการโอนของซื้อสินค้าออนไลน์เนาะ ซื้อสินค้าออนไลน์ ก็ส่วนใหญ่คนที่มีความ ที่มีความผิดพลาดนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือเกิดจากความโลภ ความโลภก็คือความที่อยากได้มากจนเกินพอดีนะครับ เกินพอดีก็คืออยาก สักแต่ว่าอยากได้นะครับ แต่เวลาแก้ปัญหานะมันก็แก้ปัญหาไม่เป็นนะ แก้ปัญหาไม่เป็นหรือแก้ไม่ได้นะครับด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งในห่วงสถานะยุคอินเทอร์เน็ต หรือว่ายุค ไร้พรมแดน การสื่อสารไร้พรมแดน หรือว่ายุคออนไลน์เนี่ยมัน ข้ามทวีป แล้วก็ ระบบการซื้อขายก็มีความ เปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยนะครับ ในยุคห่วงปัจจุบันเนี่ยร้านค้านี่ก็ไม่ต้องไปเช่าตึกเช่าอะไรแล้ว จะเป็นการซื้อขายออนไลน์แล้วก็ส่งนะครับ แล้วก็เป็นการส่งสินค้าก็ใช้เวลาไม่นาน ซึ่งการซื้อการขายการตลาดก็มีความ เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เปลี่ยนแปลงไปตาม กาลเวลานะ คือหลักการซื้อขายนี่ถ้ามันมีแต่ละฝ่ายทั้งผู้ซื้อผู้ขายถ้ามีความสุจริตต่อกันเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าในเรื่องการซื้อขายมันมีหลัก หลักองค์ประกอบร่วมกันก็คือหลักความสุจริต การซื้อขายในโดย โดยหลักโดย เนื้อของกฎหมายแล้วมันเป็นเรื่องของการ เป็นเรื่องทางแพ่งนะครับ เป็นเรื่องทางแพ่งที่ ที่คู่กรณีก็คือเป็นเรื่องของฝ่ายเอกชนนั่นแหละ เป็นกฎหมายของฝ่ายเอกชน เรื่องของบุคคลที่จะต้องไป ตกลงซื้อขายกันว่าสินค้าตัวนี้ต้องเท่าไหร่เท่าไหร่คือเป็นความพอใจของแต่ละฝ่ายนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะจะต้องมาขายเกินราคาเกินพอดีนะครับ เพราะว่าในเรื่องการซื้อการขายเนี่ยรัฐจะเข้าไปควบคุมมากก็ไม่ได้ แต่ว่าก็ควบคุมในระยะระดับหนึ่งระยะห่างๆนะครับ ดูห่างๆก็คือไม่ให้มีการค้าขายจนกำไรจนเกินไปนะค้ากำไรเกินควร โดยมีการที่ไม่เป็นธรรมกับผู้บริโภคอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ที่ต้องรัฐต้องไปคอยควบคุม แต่ว่าถ้าหากเป็นการซื้อขายทั่วๆไปเนี่ยก็ รัฐก็คงไม่ต้องเข้าไปควบคุมอะไรนะครับ ในเรื่องการซื้อขายออนไลน์เนี่ยมันส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกถ้าเราไม่มีความโลภก็คือ การเก็บเงินปลายทางมีความปลอดภัยที่สุดแล้วก็ save ตัวเองที่สุด เพราะว่าการซื้อขายออนไลน์เนี่ยเราเราการที่เราจะไปสั่งซื้อสินค้าอะไรต่างๆนะครับ เราก็ดูเพียงแค่ในภาพ บางครั้งก็อาจจะเป็นภาพนิ่งนะครับเป็นภาพนิ่ง บางบางเคสบางรายหน่อยก็อาจจะมีภาพเคลื่อนไหวหรือภาพวิดีโอนี่แหละ ให้ดูนะครับ นอกจากนั้นลำดับที่สามก็จะเป็นเรื่องของการ เรื่องอ่า การโฆษณาสินค้าคือคือข้อความดูจากข้อความนะครับ อันที่สี่ก็คือดูจากการรีวิว หรือว่าคอมเมนต์ในสินค้าคุณภาพสินค้านั้นๆว่ามีความ มีคุณภาพไหมราคาเหมาะสมไหมอะไรต่างๆพวกนี้นะครับที่ ที่ผู้ซื้อนะครับที่ต้องไปพิจารณาไปอ่านดูนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นลักษณะรูปลักษณ์อะไรสินค้าที่เราต้องการแล้วก็ซื้อเลยโดยที่เราไม่ได้ไม่ได้ดูไม่ได้ตรวจสอบนะครับ ประการที่ที่สุดท้ายก็คือในเรื่องความน่าเชื่อถือของ ของผู้ค้า คือ ผู้ค้าก็คือพวกแม่ค้าพ่อค้านั่นแหละคือร้านค้านะครับ เราจะต้องไปดูให้มันครบถ้วนนะครับว่ามันมีประวัติมีอะไรเสียหายไหมนะครับ จากหลายๆครั้งในที่ผมในทำงานของในบทบาทพนักงานสอบสวนเนี่ยมันก็จะมี ส่วนใหญ่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือการ การโอนเงินนะครับโอนเงินไป โอนเงินก่อน โอนเงินไปยัง ไปให้ผู้ อ่าผู้ขายสินค้าก่อนนะครับโดยที่ว่า ยังไม่ได้รับสินค้านะครับ โอนเงินไปโดยที่ยังไม่ได้รับสินค้าอันนี้ก็เกิดปัญหา ค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าก็อย่างที่ว่าคือ คือเงินเข้ากระเป๋าเขาแล้วมันก็เป็นเงินเขานะครับ เพราะความโลภมันจะมีอยู่เรียกว่าผมจะขอใช้คำว่าเป็น มันก็มีอยู่ทุกที่นั่นแหละเรื่องความโลภความอะไรความอยากได้เนาะแต่ว่า ถ้าเขาถ้าเขาพอแล้วเขาคงจะไม่มาค้ามาขายเนาะ ถ้ารู้ถ้าพอดีนะถ้ารู้จักคำว่าพอนะ การอยู่การกินการอยู่แบบพอเพียงมันก็คงจะไม่มีปัญหาแต่ว่าการที่เขามาค้ามาขายเออเขายัง ก็คือมีความอยากได้อยู่แล้วแหละมีความอยากได้ อยากได้มีแล้วก็อยากได้อีกนะครับ มันก็เกิดปัญหาคือบางครั้งในการ ผู้ค้าผู้ขายแม่ค้าแม่ขายเนี่ยเวลาเขา สินค้าส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้ไม่ใช่เป็นผู้ผลิตคือเขาจะรับมาเอากำไรอีกทอดหนึ่ง ก็อย่างเช่นว่า ผู้ขายเนี่ยเขาจะมี เครดิตอยู่กับผู้ผลิตนะครับผู้ผลิตอาจจะมีตลาดยังไม่มีตลาด แต่ว่าผู้ค้าเนี่ยผู้ผู้ค้าหรือพ่อค้าแม่ค้าหรือร้านค้านี่เขาจะมี มีตลาดนะครับทำตลาดโดยที่ว่ามีผู้ชมผู้อะไรที่เข้ามาคือมีเทคนิคในการขายไว้ง่าย มีเทคนิคมีวิธีในการขายที่จะขายนะครับก็จะ เอาราคาก็จะ บางร้านก็จะเป็นของเอากำไรนิดๆหน่อยๆบางครั้ง อาจจะแตกต่างกันร้อยสองร้อยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเข้ามาทำการค้าขายซื้อขายกันนะครับ ถ้าเรามารับต่อบางครั้งการสั่งสั่งสินค้าเนี่ยบางครั้งมันไม่มีนะครับ ร้านค้าหรือพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาไม่มีสินค้า ก็ต้องรอ แต่ว่ามันก็มีบางเจ้าบางส่วนอีกเลยที่ตั้งใจครับจะมาโกงนะครับ ตั้งใจมาโกงตั้งใจมาหลอก โดยการอ้างเหตุผล อ้างมีข้ออ้างต่างๆนานาเพื่ออยากได้เงินนะครับ โดยที่ว่าไอ้ตัว ทรัพย์สินหรือตัวสินค้านี่ยังไม่มีอยู่จริงนะ แต่ว่าได้มาทำการโฆษณานะครับที่นี่เรื่องของการโฆษณาการแปะลิงก์หรืออะไรต่างๆเนี่ยครับในทางกฎหมายนะครับพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาบอกว่า ถ้ามีการโฆษณาด้วยการ ลักษณะของเป็นสาธารณะนะครับสาธารณะมันยอมความไม่ได้นะ ยอมความไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็นการโฆษณา โฆษณาตัวส่วนตัวเนี่ยมันก็มันยอมความได้แต่ว่าในทางปฏิบัติส่วนใหญ่นี่มันมันไม่แปะอยู่แล้วล่ะไปแปะคือ คือเป็นสาธารณะ คือไปโฆษณาในในลักษณะของการสาธารณะสาธารณะหมายความว่า คนส่วนใหญ่ครับคนส่วนใหญ่มีโอกาสที่จะเข้าเข้าถึง โฆษณาชวนเชื่อนั้นๆนะ ตรงนี้มันจะมันยอมความไม่ได้ส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบเก้าอยู่แล้วหลักส่วนใหญ่มันเป็น ก็มีหลายเคสหลายครั้งซึ่งซึ่งในส่วนของพนักงานสอบสวนเองก็ คือคนของผู้มาแจ้งเนี่ย ผู้มาแจ้ง เห็นเห็นแก่ตัวนะ แล้วก็เห็นเห็น คือเอาแต่ความสะดวกของตัวเองอ่ะ ก็อย่างว่าคือกฎหมายเนี่ยคือความผิดฐานฉ้อโกงเนี่ยมันมีทั้งข้อโกงทั้งทางแพ่งและและฉ้อโกงในทางโกงในทางแพ่งและโกงในทางอาญานะครับมันมันจะมี สองอย่างนะครับทางแพ่งก็คือทางคู่กรณีก็ต้องไปใช้สิทธิ์เองแต่หากเป็นเรื่องในทางอาญาเนี่ย ทางอาญาเนี่ยมันก็คือทาง รัฐก็ ก็อย่างที่ว่าบอกเมื่อสักครู่นะครับคือถ้าถ้า ทางอาญานี่ถ้า โพสต์สาธารณะยอมความไม่ได้แต่ว่าถ้าโพสต์ต่อส่วนตัว ยอมความได้แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นการโพสต์หรือโฆษณา ในลักษณะของสาธารณะอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่ที่เห็นกันนะเนาะ ที่เห็นกัน แต่ว่า เวลาคนได้เงินนะครับเวลาพนักงานสอบสวนดำเนินการให้ เมื่อได้ได้อะไรแล้วก็ไม่มานะครับไม่มาติด ไม่มาให้ปากคำไม่มาให้ถ้อยคำกับพนักงานสอบสวนนะ อันนี้เป็นก็เป็นเรื่องงานที่ต้องค้างกับพนักงานสอบสวนที่เขาถึงเขาก็ไม่อยาก เคยเจอลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้เมื่อคนร้ายนะครับ ด้วยข้ออ้างต่างๆนานานะครับไม่มีใครใครโจรหรือคนร้ายที่ไหนเขาจะรับสารภาพมันก็ ยากนะครับยาก ขอใช้คำว่าร้อยละ ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วที่ ว่าตัวเองยอมรับผิดอะไร ขอใช้คำว่ามีเพียงแค่ ร้อยละหนึ่ง ร้อยละศูนย์จุดหนึ่งแล้วกันครับ ที่ยอมรับตัวเองผิดส่วนใหญ่ก็ไม่ยอมรับผิดอยู่แล้ว ดังนั้นก็ถึงอยากจะฝากเตือนนะครับจะฝากเตือน สำหรับผู้ที่ผู้บริโภคหรือว่าคนที่ มักชอบซื้อของสินค้าอะไรต่างๆนะครับก็ ให้ตรวจสอบให้ดู ก็คืออย่าไปโอนเงินก่อนนะครับอย่าไปมีความโลภแล้วกันนะ อย่าไปโลภมากอย่ากลัวว่าจะไม่ได้สินค้าอย่างนู้นอย่างนี้จริงๆมันสินค้ามีหลายอย่างอย่าไปโอนเงินก่อน นะครับ ก็ หลักๆเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้โอนเงิน ให้โอนเงินผ่าน เก็บเงินปลายทางเท่านั้นนะครับขอให้เก็บเงินปลายทางเท่านั้นแล้วก็ เมื่อได้รับสินค้าก็ต้องตรวจสอบสินค้านะครับตรวจสอบสินค้าให้แน่ใจว่า ได้รับสินค้าตามตามที่ต้อง ตามที่กำหนดแต่ในเรื่องคุณภาพนั้นไม่เหมือนมันคุณภาพมันด้อยอยู่แล้วล่ะส่วนใหญ่สินค้าแต่ราคาถูกนะ สินค้าส่วนใหญ่ก็จะมาจากจีน สินค้าส่วนใหญ่นะมาจากจีน พอเดี๋ยวนี้ฐานการผลิตก็จะย้ายไปที่ ฐานการผลิตก็จะย้ายไปที่จีนแล้วก็เวียดนามนะครับเพราะเดี๋ยวนี้คนหนีจากไทยไปแล้ว สินค้าก็จะมาจากต่างประเทศ ค่าขนส่งค่าใช้จ่ายอะไรมันก็เยอะเนาะ แต่ว่ากว่าจะมาถึงไทยเราเนี่ย ต้นทุนมันสูงนะครับ เมื่อต้นทุนสูงกว่าจะมาหาเรามันก็สินค้ามันก็แพง นะครับก็ถึงอยากฝาก เตือนฝากบอก นะครับเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก พนักงานสอบสวนนะครับสถานีตำรวจภูธรท่าอุเทนนะครับ สำหรับผู้ ผู้ซื้อผู้ ผู้บริโภคผู้ซื้อสินค้านะครับก็ด้วยความเป็นห่วง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ หวังว่าครับไม่ได้ตำหนิใครนะครับหวังเพียงแต่พูดอยากให้อยากให้คิดพูดตาม เอาเอาเนื้อจริงๆอ่ะอยากให้พูดอยากให้คิดไม่ได้ตำหนิแต่อยากให้คิดบ้างนะครับ อย่าเอาแต่ความสะดวกตัวเองนะครับเวลาแก้ปัญหาไม่เป็นเนาะ ก็ต้อง ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ลา พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ